ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนแบตนะครับ หรือเปลี่ยนถ่านรีโมทรถยนต์นะครับ ก็มียี่ห้อ MG นะครับ อันนี้เป็นรีโมท MG รุ่น GS นะครับ อันนี้ก็เป็นของ Honda นะครับ รุ่น Mobilio นะครับ อันนี้ของ Jazz ก็น่าจะใช้รุ่นนี้เหมือนกันนะครับ เรามาดูของ Honda ก่อนแล้วกันนะครับ Honda เรามันจะมีน็อตอยู่นะครับเห็นไหมครับ เป็นน็อต แฉกนะครับ เราก็ขันน็อตนะครับ ขันน็อตออกมานะครับ พอขันน็อตเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ง้างตรงนี้ออกนะครับ เปิดออกแบบนี้นะครับ เปิดออกแล้วดึงออกมานะครับ ข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันออกมาได้นะครับ หลุดออกมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ หลุดออกมาเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้อุปกรณ์ก็คือตัวแงะนะครับ ตัวแงะตามร่องตรงกลางนะครับ ตรงกลางจะมีร่องนะครับ เสียบเข้าร่องไปนะครับ แล้วก็บิดให้มันอ้าออกจากกันนะครับ นี่นะครับ บิดออกอ้าออกจากกัน ข้างในมันจะเป็นถ่านอยู่นะครับ ครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ CR 1616นะครับ แบนๆนะครับ เราก็แงะออกมาได้นะครับ เราก็ใช้อะไรก็ได้นะครับ แงะออกมานะครับ แงะออกมานะครับ นี่ข้างในมันนะครับ จะเป็นตัวดันให้ถ่านมันไม่หลุดง่ายนะครับ ถ่านมันก็จะเป็นแบนๆแบบนี้นะครับ เล็กๆ เท่ากับประมาณเล็บนิ้วหัวแม่มือนะครับ แบนๆประมาณ1มิลนะครับ ถ่านหมดแล้วก็ซื้อถ่านใหม่มานะครับ ซื้อถ่านใหม่ยี่ห้อ Maxell ก็ได้ครับ ราคาก็จะถูกหน่อยถูกกว่า Panasonic นะครับ พอซื้อมาแล้วตอนเราใส่นะครับ ตอนเราใส่มันจะมีขั้วอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ด้านบนจะเป็นขั้วบวกนะครับ เห็นบวกตรงนี้ไหมครับ ด้านล่างพลิกกลับ ด้านล่างจะเป็นขั้วลบนะครับ เราก็เอาขั้วลบเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปในสปริงนะครับ แล้วก็กดมันจะดังนะครับ กดมันจะดังกิ๊กกึกหนึ่งนะครับ กดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใส่กลับคืนได้นะครับ ใส่กลับคืนได้เลย ใส่กลับคืนก็ดูตำแหน่งดีๆนะครับ นี่นะครับ เป็นเฉียง อันนี้ก็จะเป็นเฉียงนะครับ เฉียงใส่กับเฉียงนะครับ มันไม่มีน็อตนะครับ อันนี้เราก็กดให้มันดังนะครับ ดังให้มันล็อกนะครับ แค่นี้นะครับ แค่นี้เวลาเราลองนะครับ เราลองเราก็ไปลองที่รถนะครับ ไปใกล้ๆก่อนนะยังไม่ต้องประกอบก็ได้นะครับ เอาตัวนี้ไปลองนะครับ เปิดปิดดูว่ามันใช้งานได้ไหมนะครับ นี่นะครับ เราก็ลองดูนะครับ พอลองเสร็จแล้วก็ประกอบคืนนะครับ ไม่ยากประกอบคืนก็เอาตัวปุ่มนะครับ ใส่ตรงรู แบบนี้นะครับ แล้วตอนใส่กลับเนี่ยใส่ด้านนี้ก่อนนะครับ ใส่ด้านนี้ก่อนเพราะมันจะมี เงี้ยงอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ ใส่ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ดันกลับ แล้วก็ขันน็อตครับเอาน็อตมาขันเรียบร้อยครับ อันนี้ของ Honda นะครับ Honda ขันน็อตก็เสร็จแล้วนะครับ นะครับขันน็อตเสร็จเรียบร้อยนะครับของ Honda ส่วนของ MG นะครับของ MG เนี่ย ไม่มีน็อตนะครับ ของ MG ไม่มีน็อตเราก็กดนี้ก่อนนะครับ กดให้กุญแจออกมานะครับ เพื่อที่จะง่ายนะครับ ของ MG เราก็ ต้องใช้ตัวนี้นะครับ ถ้าไม่ใช้เราไปใช้ไขควงแบนเล็กๆเนี่ยไอตัวขอบนี้มัน ขอบเนี่ยมันจะเป็นรอยนะครับ เป็นรอยได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ตัว แกะมือถือนี่แหละนะครับ ไปซื้อมานะครับแบนๆหาอะไรแบนๆนะครับอลูมิเนียมแบนๆก็ได้นะ รีดไปนะครับ รีดตัวนี้มันจะแน่นหน่อยนะครับ รีดไปให้มัน แกะในช่วงล่างนะครับพอรีดไปเสร็จมันจะได้แล้วนะครับ นี่นะครับ มันจะอ้าขึ้นมานะครับ ครับ เรารีดไปเลยนะครับ พอมันอ้าขึ้นมาเนี่ยเราก็จะใช้อุปกรณ์อีกอัน อันนี้มันแบบมันบางนะครับ มันบางเราจะขันขึ้นมาได้ยากนะครับ เราก็ เอาตัวที่มันหนากว่านี้นะครับ เป็นเหล็กแบบนี้นะครับ แบนๆแบบนี้ก็ได้นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็ บิดนะครับ บิดไป รอบๆนะครับ บิดไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยมันจะเริ่มออกแล้วนะครับ เราก็มาบิดฝั่งนี้บ้างนะครับ บิดฝั่งนี้บ้างนี่นะครับ เริ่มออกแล้วนะครับ เราก็มาเสียบบิดไปเรื่อยๆจนครบนะครับ ทั้งสี่ด้านมันก็จะออกมานะครับ อันนี้เป็นของ MG GS นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับขั้วบวกอยู่ด้านบนเสมอนะครับนี่ขั้วบวกอยู่ด้านบนครับ อันนี้เป็น รุ่น ถ่านรุ่นใหญ่นะครับ เป็น CR 2032นะครับ เป็นถ่านที่ใช้กับเมนบอร์ดของเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับ นี่3โวลต์นะครับ อันนี้ก็เอาออกมานะครับ เอาออกมาเลย ครับเอาออกแล้วก็แงะนะครับ นี่นะครับ มันจะเด้งขึ้นมาเลยนะครับ นี่ข้างในมันนะครับ เราก็เอาอันใหม่นะครับยี่ห้อ Maxell ก็จะถูกกว่า Panasonic นะครับ นี่เราก็แกะอันใหม่มาใส่ได้เลยนะครับเราไม่ต้องไปทำวงจรอะไรเลยนะครับ นี่ เราก็ใส่คืนนะครับ มันจะมีตัวปิดเฉียงอยู่นี่นิดหนึ่งเราก็ใส่ไปแบบนี้นะครับ ใส่ไปที่ตัวปิดนะครับ เราก็เอาวางลงเหมือนเดิม เอาขั้วบวกไว้ด้านบนนะครับ นี่แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ เสร็จนะครับ เราก็ปิดฝาเหมือนเดิมแค่นี้นะครับ มันไม่มีน็อตนะครับของ MG มันจะล็อกเป็นแบบกันน้ำอันนี้เป็นตัวกันน้ำนะครับ เป็นขอบกันน้ำขอบยางกันน้ำครับกันน้ำเข้าในวงจรในนี้นะครับ แล้วก็ปิดเลยนะครับ ปิดปกตินะครับ ให้มันดังแก๊กๆแล้วก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ ของ MG จะง่ายนิดนึงนะครับนี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ แน่นปึ๊ก แล้วก็กดล็อกพับเก็บเสร็จนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ สังเกตนะครับ เราต้องใช้โทรศัพท์ส่องดูก็ได้นะครับ มันจะเห็นไฟนะครับ ไฟตรงนี้กระพริบนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับกระพริบเลยเวลาเรากดนะครับนี่ไฟกระพริบนะครับ ของ Honda เห็นไหมเนาะ Honda ไม่เห็นไม่มีไฟแสดงอะไรนะครับ เพียงเท่านี้ก็ง่ายๆนะครับ ซื้อถ่านมาใส่มาเปลี่ยนนะครับ หาไม่เจอก็ search ใน Google นะครับ ซื้อใน Shopee อะไรก็ได้นะครับ แต่ต้องทราบเบอร์มันก่อนนะครับ ว่าถ่านมันรุ่นไหนเบอร์ไหนนะครับ แต่ละยี่ห้อเนี่ยมันรุ่นไม่เหมือนกันนะครับ ก็ถ้ามีอะไรสอบถามก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ วันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ